เกี่ยวเข้าดังแต่ ทันทีว่ายังไงเทพธิดาของฟ้าเทพธิดาหงฟ้ารับผิดชอบลูกนั้นเจ้าแม่ลำพูนรับผิดชอบลูกนั้นโอ้โหเปิดเผยเลยช้าไปได้ครับก้มหน้าก้มตาต่างคนต่างตามต่างคนต่างพายเปิดไฟไหนว่ายังไงว่ายังไงเทพธิดาหงฟ้าเทพธิดาหงฟ้าเจ้าแม่ลำพูนโอ้โหแชมป์เจอแชมป์เขาบอกว่าเรือถูกคู่คนดูถูกใจก่อนที่จะมีกันก่อนที่จะมีในรอบสองทีมก่อนที่จะมีในรอบสองทีมแล้วจะไปดูเรื่องครับพามาดูคู่นี้ว่ายังไงเทพธิดาหงฟ้าเทพธิดาหงฟ้ากับเจ้าแม่ลำพูนไปแล้วจ้า
เอาละครับนี่คือเรือดีที่ไม่ธรรมดาสีน้ำว่าคำว่าเทพกับที่คำนำหน้าว่าเจ้าแม่ลำพูนเจอกับเทพธิดาเทพธิดาหงฟ้าหงฟ้ากับเจ้าแม่ลำพูนว่าใครจะไปใครจะอยู่ตอนนี้คือเรือที่สองครับตอนนี้เริ่มเปิดผายหงายมือใส่กันชนิดที่ว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไปสู้ตกรอบนะจ๊ะจะบอกให้เที่ยวนี้เอาละเว้ยว่าแล้วเทพธิดาหงฟ้าก็เริ่มเปิดผายหงายมือช่วงเจ้าสาวนี้คนที่จะกระชากแรงแสงมาเจ้าแม่ลำพูนก็บอกว่าไม่ยอมเมื่อไม่ยอมเจ้ายังไงก็ใส่กันมาแบบเต็มๆเลยจ้า
เจ้าแม่ลำพูนเจ้าแม่ลำพูนบอกว่ายังไงก็ตีเสมอให้ได้แม่ไม่มีเสมอแล้วต้องมีคนชนะนิดหน่อยก็ชนะแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้กล้องวิดีโออยู่ทางวัดครับเอาละครับเริ่มขยับเบียดดิเริ่มขยับเบียดดิเริ่มเบียดเริ่มเบียดเริ่มตีเริ่มเบียดเริ่มตีแม่ดูสิว่าใครจะหนีก่อนใครว่ายังไงแม่ลำพูนว่ายังไงแม่ลำพูนหงฟ้าหงฟ้าอู้จะหนีไม่หนีจะหนีไม่หนีแล้วจะหนีจะหนีไม่หนีจ้า
เอาแล้วก็ไม่หนีไปไหนแล้วไม่หนีไปไหนธิดาหงฟ้าไม่รู้น้ำแม่ก็ไม่หนีเจ้าแม่ลำพูนคู่จริงคู่สีรู้น้ำเงินก็ไม่หนีก็ต่างคนต่างพายต่างคนต่างบอกโอ้โหคู่ขี้เสมอกันจับมันเจออยู่กับตัวนี้หัวกลางทางไปบอกไม่มีใครได้เปรียบได้เปรียบต้นพายแอมมือจับกันไปแบบเต็มจับกันไปแบบจังๆเจ้าแม่ลำพูนก็ไม่ยอมเจ้าธิดาหงฟ้าก็ไม่ยอมใส่แล้วครับท่านผู้ชมดูให้ดีนี่เขาบอกว่าเรือถูกคู่คนดูดูแกโอ้โหใส่กันมาแบบเต็มใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงไม่มีใครยอมใครแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับ
ครับยอมไม่ยอมจะยอมจำนนแล้วครับเพราะว่าเที่ยวที่หงฟ้าหงฟ้าเริ่มกลางปีกกลางหางพยายามจะบินหนีแล้วตอนนี้เพราะว่าเจ้าแม่ไล่จะคุบแล้วเจ้าแม่ไล่ตะคุบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยราวีไม่ยอมเลิกแล้วหงฟ้าหงฟ้าเริ่มกลางปีกกลางหางจะหนีไปไหนพยายามจะหนียังไม่ตลอดปลอดภัยรู้ไหมเพราะว่าเจ้าแม่ลำพูนไล่ตะคุบแล้วไล่ตะคุบแล้วจะทันหรือไม่ทันมาดูตอนนี้ละจ้า
เอาละว่ายังไงแม่ลำพูนว่ายังไงแม่ลำพูนเมื่อโจหงฟ้าเร็วจะหนาวเร็วจะหนาวจะหนาวจริงหรือเปล่าแม่กลัวแต่จะไม่หนาวแล้วจ้าตอนนี้พยายามขยับเข้ามาแล้วว่ายังไงแม่ลำพูนเริ่มขยับแล้วหงฟ้าก็เช่นกันแม่ต่างคนต่างอยากขยับต่างคนต่างขยับไม่มีใครอยากแพ้ไม่มีใครอยากแพ้ต่างคนต่างอยากชนะอุ้ยใส่มากันใส่มากันสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
เรื่องคะแนนความคิดแล้วก็ ผู้บาดก็ ประกาศผลการแข่งขันเรือคู่ที่ 12 ประเภทเรือท้องถิ่นสายบีรอบแรก ร่องน้ำแดงเทพธิดาหงฟ้าร่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่ลำพูน ผลการแข่งขันเรือที่ชนะคือเรือเจ้าแม่ลำพูนในร่องน้ำน้ำเงินครับ